せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ 8 เจียงหร่วนซาถูกหลายมือประคองขึ้นมาเป็นพลวัน ฝุ่นดินเต็มหน้า รู้ว่าโลกนี้ค่อนข้างมืดสลัวทึบทึมนิดหน่อย เซินฟู่เหยาที่อยู่ข้างๆถามเสียงอ่อยว่า พี่สะใภ้ท่านยังดีอยู่หรือไม่ เจียงหร่วนซาแซงทำเป็นเข้มแข็ง ตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไร ยังทำมื้อเที่ยงให้เจ้าไหว จากนั้นนางก็หันไปมองเซินเฟิงเงียบๆ ยังคิดจะกินแล้วชักดาบต่อไปหรือ ฝันไปเถอะ เซินเฟิงถูกสายตาเร้นไอสังหารของพระชายา จับจ้องจนเบิกตากว้างอย่างมึนงง แต่เนื่องด้วยเขากินอาหารที่นางทำให้เปล่าๆมาหลายวัน เลยลนลานอธิบายว่า ท่านอ๋องไม่ชอบให้ใครสัมผัสตัว โดยเฉพาะสตรี พระชายาได้โปรดสำรวมด้วย นางไม่สำรวมตรงไหน นางไม่ได้เป็นคนโผล่เข้าไปเองเสียหน่อย เซินฟู่เหยาทนฟังต่อไปไม่ได้แล้ว นางพูดด้วยความประหลาดใจ ท่านพี่แต่งงานแล้ว ทำไมแม้แต่พระชายาเอกของท่านก็ยังสัมผัสตัวท่านไม่ได้ ท่านคงไม่ได้ เซินฟู่เหยาเอ่ยทั้งหน้าแดงๆ ท่านคงไม่ได้ปล่อยให้พี่สะใภ้อยู่เฝ้าห้องหอคนเดียวกระมัง แม่นางน้อย นี่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าควรใส่ใจ เซินจี้ไปตำหนิ เจียงหร่วนซากังวลว่าเซินฟู่เหยาจะถามต่อ หากเรื่องที่นางกับเซินจี้ไปยังไม่ได้ร่วมหอกัน ล่วงรู้ไปถึงผู้อื่น ถึงตอนนั้นหากแพร่ไปถึงหูฮ่องเต้ ศีรษะของนางคงได้หลุดจากบ่าก่อนเวลาแน่ นางไม่อยากลิ้มรสชาติการถูกห้ามาแยกร่างเลยสักนิด เจียงหร่วนซาดึงเซินฟู่เหยาไว้แล้วกล่าวว่า ท่านพี่เจ้าหน้าบาง ความสัมพันธ์ของพวกเราไม่รู้ว่าดีตั้งเท่าไหร่ เขาแค่ขี้อายขัดเขินเท่านั้นเอง ทั้งๆที่รักข้าจนคันยุบยิบในใจไปหมด แต่กลับไม่ยอมแสดงออกมาต่อหน้าผู้อื่นเซินจี้ไปที่อยู่ด้านข้าง ฟังจนเปลือกตากระตุก เรื่องราวเหลวไหลเหล่านั้น ระหว่างเขากับเซินซูหัว เขาไม่อยากให้น้องสาวตัวน้อยผู้บริสุทธิ์ถูกลากเข้ามาพัวพันด้วย ด้วยเหตุนี้เลยไม่สะดวกเปิดโปงเจียงหร่วนซาซึ่งหน้า ทำได้เพียงเอ่ยเตือนเป็นในๆ พระชายา เรื่องในบ้านไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศ
ไม่รู้ว่าเซินฟู่เหยาคิดอะไรอยู่ จึงดึงเจียงหร่วนซามาถาม ทั้งใบหน้าแดงเรื่อ พี่ชายข้า เวลาอยู่กันเป็นส่วนตัว เขาซื่อบื้อประดักประเดิดขนาดนั้นจริงๆหรือ เจียงหร่วนซาชะงัก เข้าใจทันทีว่าเซินฟู่เหยาคิดอะไรอยู่ ถุยถุย นี่ไม่ใช่รถที่ขับไปโรงเรียนอนุบาลนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เซินฟู่เหยาถามคำถามที่เด็กเล็กไม่ควรถามออกมาจริงๆ เจียงหร่วนซาจึงรีบพูดว่า พักนี้ดอกไม้ในสวนบานได้ไม่เลวเลย พวกเราไปเก็บกลีบดอกไม้กันสักหน่อยดีหรือไม่ ข้าจะทำขนมเปี๊ยะดอกไม้ให้เจ้ากิน เซินฟู่เหยาได้ยินคำว่าของกิน ขณะนั้นก็โยนเรื่องวาจาในห้องหอทั้งหลายแหล่ทิ้งจากสมองไปเรียบร้อย ดีเลยดีเลย นางเรียกสาวใช้ที่คอยตามปรนนิบัติ เร็ว เตรียมตะกร้าให้เรียบร้อย พี่สะใภ้รับหน้าที่ทำอาหารก็พอแล้ว งานหยาบอย่างการเก็บดอกไม้อะไรนั่น ข้าทำเอง ว่าแล้วก็วิ่งจีไปทางสวนดอกไม้อย่างลิงโลด เจียงหร่วนซามองเซินจี้ไปอย่างอาลัยอาวรณ์แวบหนึ่ง ฮือฮือ วันนี้ก่อต้นขาทองคำไม่สำเร็จ ชีวิตนางลำเค็ญเกินไปแล้ว เฮ้อ ถ้ามีจุดพลิกวิกฤตโผล่ออกมาก็ดีสิ นางกำลังจะหันกายเดินออกไป ก็ได้ยินเซินจี้ไปเปิดปากเรียกว่า
เจียงหร่วนซา
เจียงหร่วนซาหันขวับกลับมาทันที เอ่ยว่า ท่านอ๋องเรียกข้าหรือ สวรรค์ได้ยินคำวิงวอนของนางใช่ไหม โอกาสพลิกวิกฤตมาถึงแล้ว อาการตื่นเต้นของนาง แม้แต่คนตาบอดยังดูออก เซินจี้ไปสั่งเซินเฟิงที่อยู่ด้านข้าง ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ว่า
เจ้าออกไปก่อน
เซินเฟิงออกไปอย่างเงียบๆ แถมยังปิดประตูห้องให้อย่างเอาใจใส่ยิ่งนัก แสงสว่างในห้องสลัวลงอย่างเห็นได้ชัด เจียงหร่วนซารู้สึกเครียดเกรงขึ้นมา อย่างบอกไม่ถูก หญิงสาวกับชายหนุ่ม อยู่ร่วมห้องเดียวกันตามลำพัง ฟืนแห้งใกล้เปลวเพลิงย่อมติดไฟ เดี๋ยวนะ นางต้องถูกเซินฟู่เหยาพาไขว้เขวแล้วแน่ๆ ถึงได้คิดอะไรเรื่อยเปื่อยไร้สาระแบบนี้ คนตรงไปตรงมาอย่างนาง คิดแค่ว่าเวลาอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ ก็ขอสัมผัสเซินจี้ไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้น จิ้มจิ้มหน้า เกี่ยวก้อยกันอะไรทำนองนั้น นางไม่ขอให้สมหวังในก้าวเดียวหรอก ขอแค่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงใบหน้า ให้กลับเป็นปกติทีละนิดทีละนิดเท่านั้น ขอแค่ไปถึงระดับน่ารักพริ้มเพรานางก็พอใจแล้ว เซินจี้ไปคลำไปจนถึงข้างเก้าอี้ แล้วนั่งลงอย่างมั่นคงก่อนกล่าว
ต่อหน้าเสี่ยวจิวอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดข้าหวังว่าเจ้าจะรู้ดีอยู่แก่ใจ
เจียงหร่วนซาพยักหน้าแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเขามองไม่เห็นจึงพูดเสียงเบา ทราบแล้ว
ยังมี
เซินจี้ไปราวกับกำลังใคร่ครวญหาคำพูดอยู่ผ่านไปพักหนึ่งถึงพูดขึ้น
ไม่ควรคิดเพ้อฝันอันใดข้าเองก็หวังว่าเจ้าจะไม่คิดเป็นอื่น
พอเจียงหร่วนซาได้ยินแล้วพลันชะงักชะงันอะไรคือไม่ควรเพ้อฝันหรือว่าเขารู้ว่านางอยากถูต้นขาทองคำของเขาเพื่อพลิกตัวเปลี่ยนโฉมอย่างงดงามไม่น่านะจากการสังเกตและรวบรวมข้อมูลของนางในช่วงนี้นิ้วทองคำของเซินจี้ไปเหมือนจะมีผลแค่กับนางคนเดียวแม้เขาจะกลัวการสัมผัสตัวกับสตรีแต่ก็ใช่ว่าไม่เคยสัมผัสมาก่อนถึงอย่างไรด้วยรูปร่างหน้าตาแบบเขาไม่รู้ว่ามีสตรีเรียงแถวเข้าหากี่คนแล้วนางเคยถามชุนหัวกับฉิวฉือถึงได้รู้ว่าไม่นานก่อนหน้านี้ฮ่องเต้ตั้งใจเชิญเซินจี้ไปไปชมการร่ายรำระหว่างทางมีนางรำคนหนึ่งเข้ามาออดอ้อนออซอเซินจี้ไปโถมทั้งกายใส่อ้อมอกเขาแม้ว่านางรำคนนั้นจะถูกเซินจี้ไปโยนออกไปเหมือนโยนขยะติดเชื้อในชั่วพริบตาก็ตามแต่ก็นับว่าเป็นการสัมผัสแล้วทว่านางรำคนนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยทั้งหมดนี้เป็นเพียงสมมติฐานของเจียงหร่วนซาเท่านั้นถ้าเซินจี้ไปรู้ว่านางเข้าใกล้เพราะอยากอาศัยใบบุญนิ้วทองคำเปลี่ยนโฉมคงคิดว่านางเสียสติไปแล้วเป็นแน่คนวิปลาสจะเป็นนายหญิงแห่งจวนอ๋องได้อย่างไรสำหรับฮ่องเต้แล้วนางเองก็สูญเสียมูลค่าในการใช้ประโยชน์ไปแล้วเช่นกันถึงตอนนั้นจุดจบของนางควรอนาถเท่าไรก็คงอนาถเท่านั้นรู้สึกว่านางจบเห่แน่แล้วเจียงหร่วนซาจุดเทียนไว้อาลัยให้ตัวเองในใจเซินจี้ไปเห็นนางไม่พูดอะไรอยู่ค่อนวันก็คิดว่าอีกฝ่ายสมองช้าต้องอธิบายคำพูดให้ชัดเจนแล้วเขากล่าวเสียงทุ้ม
หากเจ้าอยากอยู่เป็นพระชายาเอกที่จวนอ๋องก็ต้องสำรวมข้าสามารถละเว้นเจ้าได้แต่ตำแหน่งพระชายาเอกนี่จะเป็นแค่ตำแหน่งในนามตลอดไปเจ้าเข้าใจหรือไม่
เจียงหร่วนซาที่กำลังตัวสั่นงันงกหยุดชะงักทันทีเดี๋ยวนะทำไมเหมือนว่าเรื่องราวจะแตกต่างจากที่นางจินตนาการเอาไว้ทำไมเซินจี้ไปถึงต้องเน้นย้ำเรื่องพวกนี้กับนางไม่พูดอะไรอยู่ค่อนวันเซินจี้ไปที่ทนรับความเงียบไม่ได้ที่สุดขมวดคิ้วเป็นปมกว่าเดิมในน้ำเสียงมีแววรำคาญเพิ่มขึ้นมา พูด ท่านอ๋องกำลังเข้าใจอะไรข้าผิดอยู่หรือไม่ ข้าไม่สำรวมตั้งแต่เมื่อใดกัน เจียงหร่วนซาได้สติ เซินจี้ไปดูแคลนอยู่ในใจ เวลาแบบนี้นางยังคิดจะเล่นลิ้นอีก เขาหน้าตาดีเหนือใคร สตรีมากมายทิ้งตัวใส่อ้อมกอดเขา พยายามแสดงออกทุกวิถีทาง ธิดาของเจ้ากรมพิธีการเอง ก็เคยส่งขนมมาให้เขาถึง3 เดือนเต็ม วิธีการเหมือนกันหมด ไฉนเขาจะไม่เข้าใจ มุมปากเขาเหยียดออกเป็นเส้นตรง แม้กลีบปากจะบางมาก แต่ก็ยังมีสีสันชุ่มชื้น ออกแดงเรื่อเล็กน้อย หัวใจเจียงหร่วนซาเต้นตึกตัก แย่แล้ว ใบหน้านี้ไม่ว่าจะในยุคปัจจุบันหรือในอดีต ก็ล้วนแต่ทำให้คนลุ่มหลงได้ง่ายดายเหลือเกิน ในห้องเงียบงันเกินไป ประสาทการฟังของเซินจี้ไปฉับไวยิ่ง เสียงหัวใจที่จู่ๆก็รัวเร็วขึ้นของเจียงหร่วนซา ดังชัดเจนอยู่ในหู เซินจี้ไปยกมุมปากขึ้น ราวกับได้รับชัยชนะ เผยรอยยิ้มน้อยๆออกมา
หากเจ้าสำรวมจริง หัวใจเจ้าคงไม่เต้นเร็วปานนี้หรอก
พี่ชาย ท่านหน้าตาเหมือนไอดอลข้า หัวใจข้าแค่เต้นเร็วขึ้น นับว่าสงวนท่าทีมากแล้วนะ หากเปลี่ยนเป็นคนอื่น บางทีอาจกรีดออกมาแบบเสียกิริยาไปแล้วก็ได้ น้ำลายฟูมปาก เป็นลมล้มไม่ลุก ในชั่วพริบตานั้นเอง เจียงหร่วนซาก็เข้าใจแล้วเซินจี้ไปเข้าใจผิด หรือเขาคิดว่านางเห็นรูปโฉมเขาแล้วเกิดพิศวาส ท่านอ๋อง ข้าเข้าใจความหมายท่านแล้ว ท่านวางใจเถิด ข้าไม่มีความปรารถนาในทางไม่ควรกับท่านเลย ข้าแค่อยากคลี่คลายความสัมพันธ์ระหว่างเราเท่านั้น เจียงหร่วนซารีบอธิบาย พูดอีกอย่างคือ ท่านหน้าตาเหมือนไอดอลเซินหวินของข้าอย่างกับเคาะมาจากพิมพ์เดียวกัน จะทำให้แปดเปื้อนง่ายๆไม่ได้ ต่อให้ท่านเป็นตาสีตาสา ข้าก็ไม่อาจเกิดความพิศวาสอันใดต่อท่านได้ อนาคตของข้าคือการได้โบยบินจากไปอย่างอิสระ สายตาของเซินจี้ไปตกลงบนร่างของเจียงหร่วนซา เขามองไม่เห็นแท้ๆ แต่เจียงหร่วนซายังคงรู้สึกเหมือนถูกเขาอ่านขาดทะลุปรุโปรง นางพึมพำอย่างอ่อนอกอ่อนใจว่า ความคิดของท่านใส่ซื่อเกินไปแล้ว ข้าก็แค่อยากเป็นคนที่ลงเรือลำเดียวกับท่าน ไม่ได้อยากเป็นคนที่อยู่ร่วมเตียงเดียวกับท่าน น้ำเสียงของนางแสนจะแผ่วเบา แต่ความสามารถในการฟังเยี่ยงเซินจี้ไป ก็ยังได้ยินทุกคำพูดของนางอย่างชัดเจนไม่มีตกหล่น
เจ้าพูดจาออกมา ได้คำนึงถึงหน้าตาของตัวเองบ้างหรือไม่
เขาหัวเราะด้วยความโมโห เจียงหร่วนซาไม่กล้าพูดอะไร เกรงว่านาทีถัดไป เขาจะเรียกเซินเฟิงเข้ามา แล้วเตะนางออกไป อาจเพราะตระหนักได้ว่าเขาสิ้นเปลืองเวลาคุยกับนางตั้งมากขนาดนั้น สีหน้าเซินจี้ไปจึงดำทะมึนลง
ออกไป นับตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องส่งอาหารมาให้ข้าแล้ว ข้าไม่กิน
เจียงหร่วนซาโมโห คนผู้นี้ไฉนจึงเป็นเช่นนี้ ดีร้ายอย่างไร นางก็ส่งอาหารมาให้ตั้ง1 เดือน เลี้ยงจนองครักษ์คู่ใจเขาอวบอ้วนขาวจั๊วะ ไม่มีความดี ก็ต้องเห็นแก่ความลำบากกันบ้าง แต่นางไม่ได้เกี่ยว แม้กระทั่งนิ้วก้อยเขาด้วยซ้ำ เขากลับไล่ตะเพิดนางแล้ว เจียงหร่วนซาโกรธจนกลายเป็นปลาปักกระเป้า นางลุกพรวดทำให้เก้าอี้ข้างเท้าพลิกหงายทันทีเซินจี้ไป ข้าจะบอกท่านให้นะ นางโกรธเกรี้ยวคำรามเสียงดังก้อง ท่านในวันนี้เย็นชาใส่ข้า ข้าในวันพรุ่งนี้ก็จะเซินจี้ไปหนักแน่นไม่หวั่นไหว แค่เลิกคิ้วขึ้นนิดๆ มุมปากแต้มยิ้มคล้ายมีคล้ายไม่มี
เจ้าจะทำอะไร
ข้า เจียงหร่วนซาชำเลืองเห็นรอยยิ้มของเขา ไม่รู้ทำไม อารมณ์ปั่นป่วนพลุ่งพล่านถึงถูกระบายออกไปหมดในพริบตา ราวกับรู้สึกเจ็บปวดต่อความน่าไม่อายของตนอย่างลึกซึ้ง แม้แต่น้ำเสียงยามพูดยังเร้นแววเจ็บใจที่ไม่อาจหลอมเหล็กเป็นเหล็กกล้าอยู่นิดๆ นางพูดซ้ำอีกครั้งอย่างไร้เรี่ยวแรง ท่านวันนี้เฉยชาต่อข้า ข้าในวันพรุ่งนี้ก็จะยังมาหาท่านใหม่ นางจะยังห่างต้นขาทองคำผู้นี้ไปไหนได้อีกล่ะ มาใหม่เรื่อยๆแล้วกัน เจียงหร่วนซากอดต้นขาทองคำไม่สำเร็จ แต่นับว่าเก็บพวงกุญแจห้อยต้นขาทองคำกลับมาได้ เซินฟู่เหยาหมุนซ้ายหมุนขวา ตามอยู่ด้านหลังนาง เหมือนหางน้อยๆสายหนึ่งทั้งวัน เบิกดวงตากลมโต ที่ทั้งงดงามทั้งไร้เดียงสาของนาง ส่งเสียงร้องชมเชยไม่หยุด เจียงหร่วนซาโยนกระเทียมกำหนึ่งลงในหม้อ เซินฟู่เหยาก็ ว้าว พี่สะใภ้ท่านเป็นเทพธิดาโปรยดอกไม้หรือเปล่าเจ้าคะ ดูท่าทางอันเชี่ยวชาญของท่านสิ รู้เลยว่าท่านคลุกอยู่ในครัวมาหลายปี เจียงหร่วนซายยกมีดทำครัวหั่นเต้าหู้ออกเป็นสองสามก้อน เซินฟู่เหยาก็ สวรรค์ พี่สะใภ้หรือว่านี่คือขวานวิญญาณ งานเทพรังสรรค์ในตำนานเจ้าคะ ท่านดูเต้าหู้ก้อนนี้ รอยตัดเรียบลื่นเช่นนี้ เปี่ยมเสน่ห์เช่นนี้ ไม่ใช่ฝีมือการใช้มีดทั่วไป จะสามารถตัดออกมาได้นะเจ้าคะ เจียงหร่วนซาตักข้าวออกมากำหนึ่งเซินฟู่เหยาก็ พี่สะใภ้ข้าบอกท่านตามตรงนะ เทียบกับท่านแล้ว พ่อครัวหลวงของเราที่อยู่ในห้องเครื่องล้วนแต่เป็นขยะทั้งนั้น ฝีไม้ลายมือการยกยอเอาใจคนของชุนหัวกับชิวฉือ คงไม่ได้รับการถ่ายทอดมาจากเซินฟู่เหยาหรอกใช่ไหม นางควรเลียนแบบลูกไม้เหล่านี้เอาไปใช้กับเซินจี้ไปบ้างดีหรือไม่ แต่คนผู้นั้นหัวแข็งนัก อย่าว่าแต่ประจบเอาใจเลย ต่อให้นางยกยอปอปั้นจนเขาลอยขึ้นสวรรค์ เขาก็คงไม่ชายตาแลมองนางสักแวบ พอนึกถึงเซินจี้ไป นางก็รู้สึกว่าอนาคตข้างหน้าของตัวเองช่างมืดมนเหลือเกิน ชีวิตคงไม่ดีขึ้นแล้วล่ะ เซินฟู่เหยาจับสังเกตสีหน้าวาจาอยู่ด้านข้าง อดถามไม่ได้ว่า พี่สะใภ้ท่านเป็นอะไรไปหรือ ไม่มีอะไร แค่รู้สึกว่าตัวเองอัปลักษณ์จนเป็นเช่นนี้ทำให้คนรู้สึกเศร้าใจยิ่งนัก เจียงหร่วนซาตอบรับคำไปเรื่อยเปื่อย เซินฟู่เหยากระพริบตาปริบๆ เอ่ยปลอบนางว่า พี่สะใภ้ท่านอย่าเศร้าไปเลยนะ ความจริงเป็นแบบท่านก็ดีมากแล้ว ดีตรงไหนหรือ เจียงหร่วนซามองนางอย่างฉงน วันเวลาคือมีดฆ่าสุกร แต่มันทำอะไรคนน่าเกลียดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เซินฟู่เหยาตอบกลับอย่างจริงจังสุดขีด เจ้าคงไม่ใช่น้องสามีที่รักใคร่สนิทสนมกับพี่สะใภ้แบบจอมปลอมหรอกนะ ข้าขอบใจเจ้ามากสำหรับการปลอบประโลมที่แตกต่างไม่เหมือนใครนี้ เซินฟู่เหยาโน้มตัวไปกอดแขนเจียงหร่วนซาไว้ พี่สะใภ้ท่านอย่าหงุดหงิดใจเลยนะเจ้าคะ พี่ชายไม่โอ๋ท่าน เช่นนั้นข้าโอ๋ท่านแทนแล้วกัน แม้แม่นางน้อยจะเติบโตในวังหลวง แต่ทุกคนต่างรักใคร่เอ็นดูปกป้อง บ่มเพาะให้นางมีนิสัยใจดี ไม่แปดเปื้อนคาวโลกี เจียงหร่วนซาให้ลูกเหมยแห้งนางหนึ่งห่อ รวมถึงรับผิดชอบเลี้ยงอาหารหลักและขนมกินเล่นให้นางทั้งวัน ในใจของแม่นางน้อยผู้นี้ เชื่อไปแล้วว่าพี่สะใภ้เป็นคนดีแน่นอน การกระทำอันอบอุ่นของนางทำให้เจียงหร่วนซาตัวแข็งทื่อ นางนึกขึ้นได้ว่านางเองก็มีน้องสาวคนหนึ่งที่ติดคนเช่นนี้เหมือนกัน คอยชมเชยฝีมือทำอาหารนางไม่ขาดปาก ยามกลายเป็นคนแปลกหน้าในต่างแดน นึกถึงครอบครัวขึ้นมา ย่อมเจ็บปวดยิ่งกว่าถูกดาบฟันเสียอีก ขอบตาเจียงหร่วนซาพลันแดงระเรื่อ เซินฟู่เหยานึกไม่ถึงเลยว่าตนเองจะโอ๋จนอีกฝ่ายร้องไห้แล้ว นางร้อนรนสุดประมาณ พี่สะใภ้ท่านร้องไห้ทำไมหรือข้าก่อกรรมทำเข็ญอันใดใช่หรือไม่เจียงหรวนซาเกือบจะหัวเราะทั้งน้ำตาแล้วโรคของแม่นางน้อยที่พอร้อนรนขึ้นมาก็ใช้สำนวนสุภาษิตมั่วไปหมดนี่มันมาจากที่ใดนะเซินฟู่เหยาเกาะแกะนางไม่ห่าง พี่ชายทำไม่ดีกับท่านใช่หรือไม่เจียงหรวนซาชะงักเซินฟู่เหยามีท่าทางเหมือนรู้ดีอยู่แก่ใจ ข้าว่าแล้วเชียวเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยคนแบบพี่ชายข้าชอบไม้อ่อนไม่ชอบไม้แข็งเวลาอยู่ต่อหน้าเขาต้องทำท่าอ่อนโยนนิ่มนวลเข้าไว้อีกอย่างเขาทนพวกผู้หญิงที่ร้องไห้ดังดอกสาลี่ต้องสายฝนไม่ได้เป็นที่สุดเหมือนที่ข้าทำเช้านี้อย่างไรล่ะเจียงหรวนซาสะอึกอยากบอกนางมากเลยว่าอย่างเจ้าไม่ใช่ดอกสาลี่ต้องสายฝนแบบเจ้าเรียกว่าพายุซัดกระหน่ำเป็นประเภทที่สามารถพัดต้นไม้ที่ลู่ลมจนหักได้อะไรทำนองนั้นแต่ก็ยังอดทนเอาไว้ได้เอ่ยว่า เจ้าเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่หรอกเซินฟู่เหยาเบะปากแล้วตอบว่าพี่สะใภ้ข้ากินข้าวของท่านย่อมต้องเป็นคนของท่านแล้วท่านต้องเชื่อข้านะข้าช่วยท่านได้จริงๆนะ ได้ได้ได้ข้าเชื่อเจ้าเจียงหรวนซาปลอบนางถ้าท่านไม่เชื่อข้าเช่นนั้นท่านก็รอดูได้เลยเซินฟู่เหยาหน้างามพูดจบก็เรียกซือหลิว นางกำนัลคนสนิทของนางมาแล้วก็วิ่งเร็วจีจากไปอย่างกับพายุหมุนเจียงหรวนซาไม่ได้ใส่ใจใครจะรู้ว่าตอนกินมื้อเย็นเซินฟู่เหยาจะพาเซินจี้ไปมาด้วยเซินจี้ไปถูกเซินฟู่เหยาประคองให้มานั่งลงตรงโต๊ะอาหารเซินฟู่เหยาที่อยู่ด้านข้างขยิบหูขยิบตาให้เจียงหรวนซาสุดชีวิตอีกนิดก็เขียนคำว่าภาคภูมิใจไว้บนหน้าแล้วดูสิข้าช่วยได้เห็นไหมเซินฟู่เหยาใช้ช้อนตักทองหยกเต็มโถงมาวางไว้ในชามเซินจี้ไป ท่านพี่ชิมอันนี้พี่สะใภ้เรียกมันว่าทองหยกเต็มโถงหอมมากเลยสีหน้าเซินจี้ไปสงบนิ่งขณะนำอาหารที่อยู่ในช้อนคันเล็กเข้าปากแก้มสั่นกระตุกโดยไม่ได้ตั้งใจอารมณ์บนใบหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยสายตาเขามองไม่เห็นประสาทรับกลิ่นประสาทรับสัมผัสและประสาทการฟังจึงฉับไวเป็นพิเศษคนอื่นเพียงรู้สึกว่าอร่อยมากพอถึงเขากลับบังเกิดรสชาติอร่อยล้ำมหาศาลอาหารชื่อหรูหราความจริงก็แค่อาหารบ้านๆธรรมดาทั่วไป แต่เลือกสรรวัตถุดิบอย่างเอาใจใส่ ใช้หูลั่วปอ ถั่วเขียว เมล็ดข้าวโพด เนื้อกุ้ง หอย มาผัดรวมกัน แล้วก็เติมเมล็ดสนลงไปเล็กน้อย พอเข้าปากกลิ่นหอมก็ฟุ้งกระจาย แตกต่างจากอาหารที่พ่อครัวในจวนอ๋องทำจริงดังว่า
น้อยแค่นี้ชิมไม่ได้รสชาติแน่ชัดหรอก
พอเขาพูดด้วยสีหน้าไร้อารมณ์จบ ก็เลื่อนชามไปทางเซินฟู่เหยา สื่อเป็นในให้นางตักมาอีกช้อน เซินฟู่เหยาตักให้เขาสองช้อนพูนๆด้วยสีหน้าเสียใจ หนนี้ท่านน่าจะกินจริงจังได้แล้วกระมัง เซินจี้ไปพยักหน้า มีประโยคข้าเห็นแก่หน้าเจ้า ก็เลยยอมนั่งอยู่ที่นี่ แล้วฝืนกลืนลงไปหรอกนะ เขียนเอาไว้เต็มใบหน้า ครึ่งชั่วยามหลังจากนั้น เจียงหร่วนซามุมปากกระตุกงึกงึกพลางมองเซินจี้ไป ลิ้มลองอาหารจานแล้วจานเล่า ประกอบกับมีเตาหลอมอย่างเซินฟู่เหยานั่งอยู่ด้วย กับข้าว8อย่างน้ำแกง1อย่าง ก็เหลือแต่จานเปล่าด้วยความเร็ว ในระดับที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เจียงหร่วนซามองเซินจี้ไปอย่างเย็นชา นี่ใครกันเนี่ย เมื่อ3ชั่วยามก่อน ใครลั่นวาจาสาบานว่าจะไม่กินอาหารที่นางทำ ใครกัน ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ